เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จได้ตลอด ในขณะที่บางคนกลับรู้สึกว่าตัวเองย่ำอยู่กับที่คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่ากรอบความคิดหรือ mindset นี่แหละครับ ซึ่งมันมีพลังมหาศาลต่อชีวิตเราเลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ากรอบความคิดแบบเติบโต หรือ Growth Mindset เนี่ยมันคืออะไร แล้วเราจะใช้พลังของมันเพื่อปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราได้ยังไง เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เหมือนเราพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนสักที รู้สึกเหมือนความสามารถของเรามันมีเพดานที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ ความรู้สึกท้อแท้ติดขัดแบบนี้แหละครับ คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ของสิ่งที่เราเรียกว่า กรอบความคิดแบบตายตัว หรือ Fixed Mindset นั่นเอง คือถ้าจะให้นึกภาพตามง่ายๆเลยนะ นึกถึงเจ้าอียอในเรื่องวินนี่เดอะพูสิครับ ไอ้ทัศนคติที่แบบ โอ้ยทำไปก็เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก การมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลาแบบนี้แหละครับ คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบสุดๆ ของ Fixed Mindset ที่คอยดึงเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า เอาละครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับพระเอกของเราในวันนี้กันดีกว่า นั่นก็คือกรอบความคิดพื้นฐาน 2 แบบ ที่เรียกได้ว่ากำหนดทิศทางชีวิตของเราได้เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่า แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องที่ใครก็นึกขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่ว่ามันมีที่มาที่ไปนะ มาจากงานวิจัยของนักจิตวิทยาชื่อดังเลยครับ คุณ Carol Dweck ที่เขาไปศึกษาว่าทำไมเด็กๆ ถึงมีปฏิกิริยาต่อความล้มเหลวแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่นี้ อ่ะ ลองมาดูตารางนี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ฝั่งหนึ่งคือ Fixed Mindset นะครับ คนกลุ่มนี้จะกลัวความท้าทายมาก พอเจอปุ๊บหนีกันเลย และถ้าล้มเหลวขึ้นมานะ โอ้โห เหมือนโลกถล่ม มองว่าเป็นจุดจบไปเลย ส่วนความพยายามเนี่ย เขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องของคนไม่เก่ง แต่ตัดภาพมาที่ฝั่ง Growth Mindset ครับ ทุกอย่างตรงกันข้ามหมดเลย ความท้าทายเหรอ ของชอบ ความล้มเหลว ยิ่งดีได้เรียนรู้ ส่วนความพยายามคือหนทางสู่ความสำเร็จ เห็นไหมครับว่ามุมมองต่างกันสุดขั้วเลย มีคำพูดหนึ่งของคุณ Carol Dweck ที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่า becoming is better than being แปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือ การได้ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันดีกว่าการเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว มันคือการมองชีวิตเป็นการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนี่แหละครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้กรอบความคิดพวกนี้มันมาจากไหนกันล่ะ ทำไมบางคนถึงคิดแบบนึง ในขณะที่คนคิดอีกแบบนึง เรามาดูกันครับว่า อะไรที่หล่อหลอมมุมมองของเรามาตั้งแต่เด็กจนโต ข่าวดีก็คือ กรอบความคิดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราเกิดมาแล้วมีเลยนะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาทีหลัง จากประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเจอคำพูดของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ครู เพื่อน แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราโตมา ซึ่งพอรู้อย่างนี้แล้วมันก็แปลว่า ในเมื่อมันถูกสร้างขึ้นมาได้ มันก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันถูกไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราลองมาดูเรื่องราวของคุณซาร่าเป็นตัวอย่างกัน คือเธอเนี่ยติดอยู่กับความคิดที่ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาคุยด้วยเนี่ยคบกันเพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้นแหละ พอคิดแบบนี้ปุ๊บ เธอก็เลยไม่กล้าที่จะเป็นฝ่ายเริ่มคุยกับใครก่อนเลย ความคิดในหัวของเธอกลายเป็นเหมือนคำสาปเลยครับ เธอบอกกับตัวเองตลอดว่า อย่าไปพยายามเลย มันไม่คุ้มหรอก เดี๋ยวก็เจ็บปวดอีก มันกลายเป็นกำแพงที่เธอสร้างขึ้นมาเอง แล้วสุดท้ายผลลัพธ์มันก็เป็นไปตามที่เธอเชื่อเป๊ะๆเลย แต่พอซาร่าลองเปลี่ยนมุมมองดูครับ แค่เปลี่ยนนิดเดียวเองนะ จากที่คอยคาดหวังจากคนอื่น มาเป็นการลงมือทำคือโฟกัสว่าฉันอยากเป็นเพื่อนที่ดี แล้วก็เริ่มทักทายเพื่อนๆไปโดยที่ไม่คาดหวังอะไรเลย ปรากฏว่าผลลัพธ์มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เธอได้ยินคำว่า ดีใจจังที่โทรมากลับมา แล้วก็เริ่มสร้างมิตรภาพดีๆ ที่มีความหมายได้จริง ๆ สุดยอดเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูเบื้องหลังทางวิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่าครับ ว่าอีกการเปลี่ยนกรอบความคิดเนี่ย มันเป็นไปได้จริง ๆ นะ แล้วก็เป็นความหวังให้กับทุกคนได้ด้วย คำถามที่หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ก็คือ แล้วกรอบความคิดที่มันฝังรากลึกมาตั้งนานเนี่ย เราจะเปลี่ยนมันได้จริง ๆ หรอคำตอบจากวิทยาศาสตร์ชัดเจนเลยครับว่า ได้ กุญแจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือคำว่า Neuroplasticity ครับ ฟังดูยากนิดนึงนะ แต่มันก็คือความสามารถอันน่าทึ่งของสมองเรานี่แหละ ที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวเองได้ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราเรียนรู้หรือเจอประสบการณ์ใหม่ๆ สมองจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ขึ้นมา พูดง่ายๆ คือ สมองของเรามันยืดหยุ่นกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะมากครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า สมองเราไม่ได้ถูกล็อกตายตัวครับ เราถูกสร้างมาให้ปรับตัวและเติบโตได้อยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่ออีกต่อไป แต่มันคือความสามารถตามธรรมชาติของสมองเราเลย โอเคครับ พอรู้ทฤษฎีกันแล้ว ทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง ว่าถ้าเราอยากจะเริ่มสร้าง growth mindset ให้กับตัวเองเนี่ย เราจะเริ่มจากตรงไหนดี ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันเกิดขึ้นข้างในใจเราเนี่ยแหละครับ คือการตัดสินใจที่จะเชื่อก่อน เชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ เชื่อว่าเราพัฒนาได้ แค่การเปิดใจยอมรับความเป็นไปได้นี้ ก็ถือว่าเราออกเดินทางแล้วครับ และนี่คือหลักการ 6 ข้อที่จะเป็นเหมือนแผนที่นำทางเราครับ เริ่มจากข้อแรกเลยคือ ต้องกล้าที่จะมองเข้าไปในใจตัวเองก่อนว่า มีความเชื่ออะไรที่คอยฉุดรั้งเราอยู่หรือเปล่า แล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะแยกคุณค่าในตัวเองออกจากผลลัพธ์ คือถึงจะล้มเหลว ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีพอนะครับ มันเป็นแค่บทเรียนบทหนึ่งเท่านั้น จากนั้นก็เปิดใจรับความท้าทาย มองหาบทเรียนในทุกๆ เรื่อง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ หัดฟังคำติชมเพื่อการพัฒนาไม่ใช่รอแต่คำชมอย่างเดียว สุดท้ายก็คือทำให้การทบทวนตัวเองกลายเป็นนิสัยครับ สิ่งที่อยากให้จำไว้เสมอก็คือ การเติบโตมันคือการเดินทางครับ มันไม่มีวันสิ้นสุด เราไม่ใช่สินค้าที่ผลิตเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่เราคือกระบวนการที่กำลังพัฒนาและเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้อยู่ตลอดเวลา สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองใหม่ ๆ ครับ แทนที่เราจะมาเถียงกันว่าน้ำเต็มครึ่งแก้ว หรือน้ำพร่องไปครึ่งแก้ว ลองเปลี่ยนมาถามตัวเองดีกว่าว่า แล้วเราจะทำอะไรกับน้ำที่มีอยู่ในแก้วนี้ได้บ้าง เพราะศักยภาพที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่มันอยู่ที่ว่าเราเลือกจะทำอะไรกับสิ่งที่เรามีต่างหากครับ